คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการเรียนรู้ภาษาไทยเคยได้รับความนิยมอย่างมากในกัมพูชา แต่ว่าในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาความนิยมเหล่านั้นก็ลดน้อยถอยลงไปครับ แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีนักเรียนชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งที่มองเห็นประโยชน์ของการเรียนภาษาไทยนะครับ คุณจิราภาบุญยทัศน์ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ครับ
ทุกคนน่าจะอ่านออกนะ เพราะว่าอันนี้คำศัพท์ที่เราเรียนมาหมดแล้วนะครับ
นักเรียนชาวกัมพูชาจำนวนมากพบว่าการเรียนภาษาไทยค่อนข้างง่าย เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกับภาษาขแมร์เพราะมีต้นกำเนิดมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเหมือนกัน นอกจากนี้โครงสร้างประโยคและคำศัพท์ประมาณ 70% ก็มีความหมายคล้ายกัน โดยทั่วไปใช้เวลาประมาณ 3 เดือนเท่านั้น นักเรียนก็สามารถสื่อสารภาษาไทยขั้นพื้นฐานได้
จริงๆแล้วผมสังเกตเห็นว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขาเรียนภาษาไทยเก่งกว่าภาษาอื่นๆอย่างมากนะครับ เนื่องจากนะครับภาษาไทยกับภาษากัมพูชาเนี่ยอาจจะเป็น ภาษาที่ใกล้เคียงกันมาก ไม่ว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมหรือการใช้ภาษานะครับ
การเรียนภาษาไทยในกัมพูชาไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของการใช้ภาษาเท่านั้น ส่วนมากแล้วนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของคนไทยควบคู่กันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร การละเล่น สถานที่ท่องเที่ยว และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งช่วยให้นักเรียนเข้าใจบริบททางวัฒนธรรมของไทยลึกซึ้งยิ่งขึ้น
សូមស្វាគមន៍មកកាន់ Department ភាសាថៃ។
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาควิชาภาษาไทย
ที่มหาวิทยาลัยภูมินทร์พนมเปญ นักศึกษาในภาควิชาภาษาไทยได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีไทยผ่านกิจกรรมต่างๆ
พิธีลอยกระทงหรือก็พิธีรับน้องก็สองก็เรามีพิธี วันสุนทรภู่ซึ่งเราทำมาหลายปีมาแล้วเปิดเวทีให้นักเรียนแสดงความสามารถเรื่องทั้งความรู้ภาษาเกี่ยวข้องกับวรรณคดีวรรณกรรมไทยครับแล้วก็ ในการนั้นก็จะมีอะไรมีการแสดงของนิสิตนั้นมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่ว่านิสิตเวลาเขาฝึกฝนเขาได้เรียนรู้เรื่องศิลปะต่างๆใช่ไหมภาษาเขาจะเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมชัดเจน
การเรียนการสอนภาษาไทยในกัมพูชา นับเป็นรูปแบบหนึ่งของการทูตทางวัฒนธรรม ซึ่งส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ระหว่างไทยและกัมพูชา นอกจากนี้ยังอาจช่วยเพิ่มโอกาสในการหางาน และความก้าวหน้าทางอาชีพแก่นักเรียนชาวกัมพูชาอีกด้วย
เรามีกลุ่มของนักเรียนตั้งแต่เริ่มโรงเรียนมาเป็นหมื่นคนแล้วครับ ครับผมมีในกลุ่มในเป็นหมื่นคนแล้ว เขาจะให้ feedback มา เป็นที่ประทับใจมากเพราะว่าหนึ่งเขาเรียนกับเรา2-3 เดือน4 เดือนเขากลับไป ใช้ภาษาไทยได้แล้วในเรื่องของอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เรียนแล้วเขาจะชอบไปทำงานกับ บริษัทคนไทยที่อยู่ประเทศกัมพูชาเราเขาจะทำเป็นเกี่ยวกับผู้ช่วยผู้บริหารใน manager ในเซเว่นนะครับ
อึงโซเคงเป็นทั้งครูและเจ้าของโรงเรียนสอนภาษา เขาเล่าว่านอกจากนักเรียนส่วนหนึ่งของเขาจะได้งานในบริษัทของคนไทยในกัมพูชาแล้ว ก็มีอีกหลายคนที่ไปศึกษาต่อที่ไทย